สวัสดีพี่น้อง ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้อพี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์ก็อยากนำเสนอเรื่องราวดีๆที่ทิพย์ได้เบิ่งผ่านส่องข่าวไทย พี บี เอส เนาะซึ่งแม่น เอฟ ซี ที่ได้แชร์ลิงก์ข่าวนี้มาให้ทิพย์เบิ่งทิพย์ได้เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นข่าวดีที่ควรจะนำเอามาเสนอและก็บอกต่อสำหรับเด็กน้อยอยู่ทางฝั่งลาวหรือว่าครอบครัวทางฝั่งลาวที่มีลูกหลานกำลังป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่ในตอนนี้ ทิพย์ได้เบิ่งภาพข่าวนี้และทิพย์ก็ได้เขียนข้อมูลออกมาคร่าวๆเนาะสำหรับเป็นข้อมูลที่ว่าหลักๆที่ทางสองข่าวเพิ่นได้นำเสนอมาเนาะซึ่งข่าวนี้ก็อาจจะมี เอฟ ซี ที่ได้เบิ่งไปแล้วเนาะและก็อาจจะมี เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่ทันได้เห็นโดยเฉพาะก็คือพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะที่อยากให้เห็นข่าวนี้เนาะเผื่อว่ากำลังมีลูกหลานที่กำลังป่วยอยู่ก็สามารถที่จะมาติดต่อหรือว่าเข้าร่วมโครงการนี้ได้พี่น้องซึ่งโครงการนี้ก็มีชื่อว่า โครงการรักษ์หัวใจเด็กน้อยข้ามโขงเนาะซึ่งทิพย์ได้ฟังคำนี้แล้วรู้สึกแบบอืมเป็น คำที่ว่าฟังแล้วมีความหมายแรงเนาะพี่น้องโครงการนี้แม่นได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเนาะก็คือจากเอกอัครราชทูตไทยที่บ่แน่ใจว่าอ่านถูกบ่พี่น้องเอกอัครราชทูตไทยและก็นครหลวง vientiane ร่วมกับสภากาชาดไทยจุฬาลงกรณ์และก็มีอีกหลายหน่วยงานเนาะที่ว่ามีส่วนร่วมในโครงการดังกล่าวนี้ซึ่งก็คือได้ช่วยเด็กน้อยวัยเจ็ดเดือนทางฝั่งลาว ได้นำโตส่งจากโรงพยาบาลหนองคายเขาไปรักษาโตอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อยู่ที่กรุงเทพเนาะซึ่ง ได้นำส่งโดยที่ว่ามีรถตำรวจนำขบวนเขาไปในกรุงเทพพี่น้องโอ้ย ฟังแล้วก็ตื่นเต้นเนาะที่ไปเบิ่งข่าวที่แรกแบบโหทางโล่งขนาดมีตำรวจพร้อมเนาะเด็กน้อยคนนี้ต้องเป็นคนพิเศษอีหยังแหละจึงแบบมีตำรวจนำหน้าขนาดนี้เนาะตอนแรกบ่ทันได้เบิ่งเบิดเด้พี่น้องตอนเข้าไปแบบแรกเนาะรู้สึกว่าประทับใจแฮงพี่น้องแล้วก็โครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือจากทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งลาวเพื่อเด็กน้อยที่เพื่อช่วยเด็กน้อยที่ว่าเป็นโรคหัวใจนะพี่น้องซึ่งเด็กน้อยดังกล่าวนี้หรือว่าเด็กน้อยที่อายุเจ็ดเดือนนี่ก็เป็นเด็กน้อยรายที่สองหรือว่าเคสที่สองที่ได้ส่งโตเขามารักษาโตอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่จุฬาลงกรณ์เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีเด็กน้อยวัยสิบเดือน ที่ว่าได้รับการผ่าตัด ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็จะยังมีเด็กน้อยเคสที่สามอีกแล้วก็จะทยอยส่งมาอีก เจ็ด สามสิบเจ็ดรายเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ที่ได้สรุปออกมาแต่ว่าที่อยากให้พี่น้องไปเบิ่งรายละเอียดในวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยพี่น้องมา
รถพยาบาลนำเด็กชายวัยเจ็ดเดือนชาวลาวที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเร่งด่วนเดินทางจากจังหวัดหนองคายค่ะโดยมีจุดหมายปลายทางส่งให้ถึงมือหมอที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ระยะทางกว่าห้าร้อยกิโลเมตรค่ะโดยออกเดินทางมาตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที การนำตัวเด็กน้อยส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ขบวนรถขับผ่านด้านหน้าสถานีไทย พี บี เอส ของเรานะคะทีมข่าวสามารถจับภาพเอาไว้ได้ และการเดินทางในครั้งนี้มีกรอบเวลาที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อนเวลา สิบสี่นาฬิกาเพราะว่าเด็กมีภาวะตัวเขียวค่ะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนซึ่งระหว่างทางก็มีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะมีคนจำนวนมากอยู่ในเส้นทาง
อืม อืม
แล้วก็มีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญในครั้งนี้แม้แต่คนที่แชร์ในภารกิจขอเส้นทางก็เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความหมายของเด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ
พันตำรวจเอกจิรัตน์กฤษจารุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจจราจร บอกว่าภารกิจลักษณะนี้มีไม่บ่อยนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งอวัยวะเพื่อการรักษาครับแต่ครั้งนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาต้องหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีครับ
ก็อย่างที่รับทราบกันอยู่ก็คือการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินนะฮะและที่สำคัญก็คือโรคอวัยวะหัวใจนะครับที่อันนี้อย่างอวัยวะหัวใจเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เริ่มรู้กันแล้วว่าออกมาจากผู้ผู้มอบมาถึงผู้รับเนี่ยใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องลดเวลาการเดินทางเพื่อเพิ่มเวลาให้คุณหมอครับครับแต่อย่างเนี้ย เพิ่งจะมีการประสานมานะครับประสานก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มาไกลด้วยนะครับมาไกลครับราบรื่นดีครับเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าปกติอาจจะมีแค่ ใกล้ๆกรุงเทพอย่างหัวใจใกล้กรุงเทพแต่เนี้ยมาจากไกลมากแล้วก็มีการประสานทางหลวงประสานทางกรุงเทพแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือตามเพจต่างๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าอ๋อวันนี้จะมีนะสัญญาณไฟว่าว่ามันก็เป็นการตระหนักรู้ว่าอ๋อขบวนนี้จะมาช่วยหลบหลบทางเขาหน่อย
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่นำเด็กชายส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะมีคำตอบค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายบอกว่าเหตุผลก็คือเด็กมีอาการป่วยด้วยโรคผนังหัวใจรั่วแล้วก็อายุยังน้อยความกดอากาศนั้นอาจจะทำให้เด็กร้องจนตัวเขียวซึ่งไม่ปลอดภัยกับเด็ก
อืม
สำหรับภารกิจหลังจากส่งตัวไปผ่าตัดที่กรุงเทพแล้วถ้าดำเนินการเสร็จแพทย์ก็จะประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าประเมินแล้วว่าปลอดภัยก็จะส่งตัวกลับมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลหนองคายต่อจนผู้ป่วยอาการปกติจากนั้นก็จะส่งตัวกลับบ้านค่ะ สำหรับเด็กชายวัย เจ็ด เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยในโครงการที่ใช้ชื่อว่ารักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงค่ะ
จุดเริ่มต้นครับเริ่มจากการที่ฝั่งไทยเราไปออกหน่วยร่วมคัดกรองเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจากประเทศลาว เก้าสิบสอง คนครับนี่เป็นความร่วมมือระหว่างเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวง vientiane กับสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ช่วยกันในเรื่องนี้หลังจากนี้ก็จะมีการทยอยส่งตัวผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองอีก สามสิบเจ็ด คนนะครับมาผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะผ่าตัดไปเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นเลือดนะฮะแล้วก็ ขึ้นขึ้นกับพยาธิสภาพของหัวใจนะฮะก็ ส่วนใหญ่เด็กที่มีภาวะผิดปกติคือเขียวแต่กำเนิดเนี่ยมักจะเป็น หัวใจผิดปกติแต่กำเนิดนะฮะซึ่งกลุ่มนี้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาส่วนใหญ่เด็กก็จะติดเชื้อทางเดินหายใจ แล้วก็เลี้ยงไม่โตส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตฮะ
สำหรับการส่งตัวเด็กชาวลาวมารับการผ่าตัดที่ไทยผู้ป่วยอายุ เจ็ด เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยรายที่สองนะคะผู้ป่วยรายแรกนั้นเป็นเด็กชายอายุ สิบ เดือนเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วส่วนคนที่สามที่อยู่ระหว่างการดำเนินการหลังจากนี้เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ หนึ่ง ปีมีภาวะหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดค่ะโดยแพทย์จะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนัดหมายวันผ่าตัดอีกครั้งค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นภาพข่าวจาก สองไทย พี บี เอส เนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับสองข่าวไทย พี บี เอส ที่ได้นำเสนอข่าวนี้ออกมาให้ได้รับชมกันโดยเฉพาะก็คือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยบ่ว่าจะเป็นเอกอัครราชทูตของไทยและก็ทางฝั่งลาวแน่และก็สภากาชาดไทยจุฬาลงกรณ์และก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนาะที่ได้สร้างโครงการนี้ขึ้นมารักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงเนาะซึ่งก็ เด็กน้อยคนนี้ก็เป็นเด็กน้อยรายที่สองและก็เด็กน้อยรายต่อๆมาก็จะตามมาอีกทีหลังเนาะโดยการที่ได้รับการປິ່ນປົวหรือว่าผ่าตัดที่บ่มีค่าใช้จ่ายเลยเนาะก็นี่เป็นข่าวดีหลายๆที่ทิพย์ได้ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจแทนทางพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะแต่ว่าในข่าวนี้เพิ่นบ่ได้นำเสนอเนาะว่าเด็กน้อยทางฝั่งลาวหรือว่าเด็กน้อยวัยเจ็ดเดือนคนนี้นี่เป็นคนแขวงใดจากไสมารายละเอียดจากใดนะเพิ่นบ่ได้นำเสนอเนาะแต่ว่าเพิ่นได้นำเสนอแต่เฉพาะการส่งเด็กน้อยเขาได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็น เป็นแบบ เป็นโครงการที่ดีหลายเลยพี่น้องสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจนี่เป็นอิหยังที่แบบ เฮาก็เห็นในข่าวหลายว่าเป็นโรคที่แบบค่อนข้างอันตรายเนาะแล้วก็ แบบต้องได้กินยาตลอดเนาะโดยเฉพาะก็คือคนที่สูงสูงวัยอะนะแต่ว่าเด็กน้อยที่ว่าป่วยเป็นโรคหัวใจระดับนี้ก็บ่รู้ว่าต้องได้กินยาตลอดชีวิตคือกันบ่เนาะพี่น้องแต่ว่าจั่งใดก็ถือว่ายังดีใจแทนเนาะที่ว่าเด็กน้อยคนนั้นวัยเจ็ดเดือนที่ได้รับการรักษานี่พี่น้องแล้วก็ดีใจนำน้องๆทุกคนเนาะที่ว่ากำลังรอที่จะได้เข้าคิวในการ รักษาแล้วก็ປິ່นปัวทางฝั่งไทยต่อไปเนาะนี่ก็โอ้ยดีใจขอบคุณประเทศไทยหลายๆเนาะขอบคุณหมอไทยขอบคุณคนไทยเนาะคือแบบนำส่งเด็กน้อยเขาจังซี่เนาะตามที่ข่าวเพิ่นได้นำเสนอนี่ก็คือแบบทางโล่งเลยบ่มีแบบจราจรติดขัดเลยพี่น้องรู้สึกว่าความไวในการที่เพิ่นเร่งรถนี่ก็ถือว่าบ่ต่ำกว่าร้อยเนาะเท่าที่ที่เบิ่งว่าที่ก็ขับรถมาคือกันนะพี่น้อง <laughs> ก็ว่าระดับนี้ก็พอเดาได้ว่าไวส่ำใดเนาะก็คือภารกิจเร่งด่วนอีหลีเนาะพี่น้องขึ้นฮอขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก็บ่ได้ย้านเป็นอันตรายต่อเด็กน้อยเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีหลายแล้วก็เบิ่งภารกิจนี้แล้วก็คือเห็นภารกิจของน้องมิกกี้และก็น้องโมเนาะที่ว่าก็เป็นเคสที่ได้ไปປິ່นปัวอยู่ทางฝั่งไทยที่ว่าได้ไปรักษาทางฝั่งไทยคือกันพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวที่แบบเบิ่งแล้วแล้วมีมีกำลังใจมีความสุขมีความปลื้มปิติยินดีนำน้องๆหลายๆพี่น้องฮะประมาณนี้พี่น้องก็สำหรับเด็กน้อยคนลาวหรือว่าญาติพี่น้องทางฝั่งลาวที่ว่าได้ป่วยเป็นโรคหัวใจเนาะก็สามารถหาข้อมูลหรือว่าลองติดต่อสอบถามไปทางโรงหมอโรงหมอนี่เพิ่นคือสิมีข้อมูลว่าติดต่อโครงการนี้ได้จั่งใดเนาะก็สามารถลองสอบถามข้อมูลเบิ่งเนาะเพื่อว่าจะเห็นหนทางในการรักษาและก็ປິ່นปัวเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวดีๆที่อยากมานำเสนอนะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้ประมาณนี้พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี